งวดนี้รัฐบาลเรามาดูรัฐบาลกัน ขนมไทยงวดนี้นะครับออกวัน ขนมไทยงวดนี้ออกวันอาทิตย์กำลังวันจะมี1 4แล้วก็8นะครับ งวดนี้ เมื่อเช้าลงกลุ่มแล้วนะครับวันนี้ไลฟ์หน้าเพจเลย แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวลงกลุ่มให้พรุ่งนี้เดี๋ยวลงหน้าเพจนะครับวันนี้ไลฟ์ก่อนสวัสดีกับ461คนดู ทำสูตรออกมาแล้วนะครับถ้าใครเห็นในแอปตอหรือว่าทำคลิปเรียวก็ตามนะครับหรือเห็นช่องทางไหนงวดนี้รัฐบาล เลขเด่น4ตัวมาดูเลขเด่น4ตัวก่อนนะครับย้ำไม่ อันนี้คือให้ไปตั้งแต่วันที่6แล้วนะครับ เลขเด่น4ตัวงวดที่แล้วถ้าใครเป็นสายวิ่งนะเอาไปวิ่งได้นะครับเพราะว่ามันเข้าทุกงวด บางงวดก็เข้า3ตัวบางงวดก็เข้า2ตัวนะครับรอบที่แล้วก็มา2ตัวนะครับ แล้วก็ฝากแม่ๆช่อง หลายๆช่องที่นำเสนอในช่อง YouTube ด้วยนะพรุ่งนี้เรามาสู้ลาวพัฒนากันใหม่นะครับวันพระแต่ก็น่าซิไล่อยู่ครับอ่ะ อันนี้คือรอบที่แล้วนะ1 มิถุนายนนะครับที่สัญจรนะครับก็คือ2ออก4 2 5ออกเลขวิ่ง แล้วมาดูงวดนี้ครับ เบิ้งวันนี้เด้อ ผมปล่อยไปตั้งแต่มื้อที่6แล้ว ผมสิย้ำให้ งวดนี้ เลขเด่น4โตมา1โตสิมี3มี5มี9มี8ใช่ครับชื่อบัญชีอดิศักดิ์ชื่อเก่าโอนได้เลยไม่ต้องกลัวเป็นโจรนะ เป็นชื่อบัญชีเก่านะเปลี่ยนธนาคารแล้วโอนได้เลยนะครับ3598มา1ตัวล้านเปอร์เซ็นต์ผมทำสูตรมาแล้วครับงวดนี้รัฐบาลจะเด่น5กับ3 5กับ3ผมฟัน5อ่ะ ชอบ5ตัวไหนลองพิมพ์ขึ้นมาครับ50 51 52 53 54 55 56 57 58 59มักตัวไหนพิมพ์ขึ้นมาครับ อาจจะไม่ตรงใจใครนะครับแต่ว่ามันเด่น5กับ3งวดนี้มันเด่นมากคือ5ที่ผมทำไปแล้วในคลิปนะครับในต่อในช่องแอปดำแล้วก็คลิปเรียวมันค่อนข้างเด่น5นะครับแต่ผมบอกแล้วว่าให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ที่57 58 59แล้วผม ชอบมากๆเลยก็คือ53งวดนี้ผมไม่รู้ว่ามันไปตรงกับใครหรือเปล่านะครับถ้าเกิด แม่ๆพี่ๆก็ลองเอาไปชนกับสำนักที่แบบว่าเขาแม่นๆนะ อย่างเช่นเจ๊1เจ๊2เจ๊คนนั้นคนนั้นคือคนนั้นคนนี้สำนักดังๆสมมติว่างวดนี้ผมให้5อ่ะอีกสำนักหนึ่งเขาให้ตัวนั้น ก็เอาไปไขว้กันดูครับก็ลองเล่นดูอาจจะเข้าก็ได้นะครับเพราะว่าบ่ต้องซื้อหลาย สวัสดีกับ516คนแต่งวดนี้มันเด่น5ครับ มันเด่น5ครับแต่ผม มันมานี่คือเลขเด่น4ตัว3 5 9 8มันมาแน่นอน
36ของแท้เลยนี่ไม่มีฟองน้ำ
แต่งวดนี้ผมฟัน5ครับ งวดนี้หวยออกวันเสาร์ เลขที่โอนธนาคารไทยพาณิชย์ไม่เป็นไรครับโอนไทยพาณิชย์ไปแล้วก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเงินมันก็เข้าเหมือนกันครับแต่ว่า บัญชี กสิกรไทยผมเพิ่งเปลี่ยนใช้วันนี้ครับไม่เป็นไรครับไทยพาณิชย์ก็ไม่เป็นไร เพราะว่า <coughs> มันเข้าคือเก่านะครับสวัสดีแม่แม่พี่ๆทุกคนเสียงสะดุดรัก <laughs> หวยออกวันอาทิตย์กำลังวันจะมี1มี4มี8พรุ่งนี้รัฐบาลลาวออกแบบไหนพรุ่งนี้ลาวออกวันพระด้วย มันจะมาแบบไหนอย่างไรนะครับแล้วถ้าอุ้ยน่ารักจังเลย
คุย อันนี้คือจาก
สวัสดีเร็ว ยูโร
เกาหลีเลยของ
น้องชื่ออะไร น้องชื่ออะไร
เราซื้อข้างในกันเยอะนะเรารู้เลยว่า
เอาสวัสดี FC ก่อนเร็ว น้องชื่อยูโร
อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีนมเนี่ย
<coughs> เป็นหมาที่ชอบพัดลมมากเลยครับอ่ะดอลล่าร์มานี่ มานี่ มา
เราก็หากินไว้
มา มานี่ มา นี่ นี่ นี่มองกล้องก่อนนี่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  นี่ตัวนี้ที่ผมอุ้มประจำอ่ะนี่นี่นี่มองกล้องก่อนเร็ว นี่ นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่ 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 นี่นั่นน่ะ เดี๋ยวไปให้กิน อันนี้ชื่อดอลล่าร์ครับ ตัวใหญ่นั้นชื่อดอลโลแต่ ชื่อยูโรครับแต่ว่าน้องดอลล่าร์นี่จะเป็นหมาแคะก็คือตัวเล็กมากครับตัวเท่านั้น แต่อันนี้สิตัวใหญ่ อ่ะ งวดนี้รัฐบาลฟัน5อ่ะมาดูกัน ถ้างวดนี้มา5เลขที่เจาะ งวดที่แล้วออก
จะบอกลูกค้าว่ามีกี่สี
593 593ใช่ไหมครับ593กับ593กับอะไรนะ593กับ42แล้วถ้าไม่สังเกตนะรัฐบาลมันไหล789ผมจะบอกทุกงวดเลยนะครับงวดนี้มันก็ต้องมาอีกแน่นอน789แต่ว่างวดนี้789ตัวไหนจะมา งวดนี้ตัวไหนจะมาหลวงปู่ศิลามาถึงบ้านแล้วแถมธูปด้วยขอบคุณมากๆค่ะจุดธูปเลยครับขอให้แตกรัฐบาล3ตัวเด้อ ถอยรถมาใหม่ครับเป็นไงบ้าง
เริ่มใช้
อ๋อ
อาจจะเริ่ม
ขับดีครับแต่ว่ายังหลงเกียร์อยู่ <laughs> ไอ้บอแมนใช่ยังหลงอยู่ครับเพราะมันเป็นรถไฟฟ้าไหม
ทุกคน
มันเป็นรถไฟฟ้าครับมันไม่ใช่รถ มันก็สับสนหน่อยครับเพราะว่า คันไอเขาเรียกอะไรนะมัน ไฟเลี้ยวอ่ะมันจะอยู่ทางซ้ายครับปกติไฟเลี้ยวมันจะอยู่ทางขวาแล้ว คันเกียร์มันจะอยู่ฝั่งมันจะอยู่ทางขวาครับเพราะว่ามันเป็นรถไฟฟ้ามันจะมีหน้าจอ
พอได้ทำครั้งสองครั้ง
ขับมันอยู่
ปกติ
<coughs> อะไรที่เราหามาได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงเราภูมิใจหมดแล้ว เนาะแม่ๆอ่ะ
เออ
ผมจะเข้าแล้วนะครับ
ก็ตามระยะทางใช่ไหม
เข้าสู่รัฐบาลแล้วเรามาดูสถิติกัน หวยออกย้อนหลัง
พื้นที่ใกล้เคียง
มีทุกงวดครับ789แล้วผมก็เชื่อว่า งวดนี้ ก็ต้องมี789อีก เสียงมันสะดุดเหรอคนมันลงคนมันหาย
มันต้องมีถึงบอกว่ามันต้องมีรางมันต้อง
ครับ เรามาดูสถิติรัฐบาลย้อนหลังจะมี789ทุกงวดอันนี้เข้าแล้วนะครับแม่จะเอาสมุดมาจดก็ได้
มีกับสี
เรามาดูสถิติกัน
เอาทีละสีเนาะ เราบอกว่าหลากหลายสีมากหลากหลายสไตล์มาก แต่
นี่คือรัฐบาลเรามาดูตั้งแต่งวดวันที่
เนี่ยเห็นไหมเขาเลย
16 มกรานี่ครับ16 มกราเลขที่ออก97961เห็นไหมครับมี79งวดนี้789มี9เห็นไหมครับงวดนี้789ออก9มี9งวดนี้789มี79งวดนี้789ออก78งวดนี้789มีทั้ง9มีทั้ง8งวดนี้789มี789มาครบครับงวดนี้ออก789มี7งวดนี้789มา9เห็นไหมครับงวดนี้789มา9 9มาดีมากเลย9มาดีมากครับแล้วบอกเลยว่าปีนี้เป็นปีมังกรทองเป็นปีลูกหลานพญานาค9มาแรงมากงวดนี้9จะมาอีกไหมเลขออกวันอาทิตย์ <coughs> ถ้า9มาครับ ผมคิดว่าน่าจะมา97ไม่97ก็98อ่ะทีนี้เรามาทำ งวดนี้ผมให้เด่น มี เดี๋ยวผมเขียนให้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมให้เบิ้งทีเดียว
เพราะว่าหนูสัมผัสผ้าแล้ว
ไหล7
ผ้าเกาหลีเนี่ย
8 9สีมงคลคือสีเขียว สีเขียวครับสีเขียวอ่อนแล้วก็สีดำ ไหล789งวดนี้ผมให้4เด่นเลขเด่น4ตัวมา1ตัวจะมี3มี5มี9มี8อ่ะเรามาจับคู่กัน เดี๋ยวผมจะเขียนให้ก่อน แล้วเดี๋ยวผมให้ดูทีเดียว เด่น4เด่น เป็นสูตร จะมี3มี5มี9มี8มา1ตัวอ่ะจับคู่ครับก็จะได้ ถ้าจับคู่กับ789ก็จะได้3 7 3 8 3 9 5 7 5 8 5 9 9 7 9 8 9 9 8 7 8 8 8 9ดูว่า รอบนี้ ตัวไหนจะมา เห็นไหมครับนี่มันเป็นสูตรนะ ฝากแม่ๆลง YouTube ที่ขอบคุณแม่ๆที่ลงใน YouTube ด้วยนะครับ อันนี้ไม่ได้หลายเด้แล้วผมบอกเลยว่าใน YouTube นี่ พวกมักเกียนคีย์บอร์ดนี่หลายอย่างเพราะฉะนั้นนะครับถ้า มันพูดจาไม่ดีมันเกรียนคีย์บอร์ดก็บล็อกมันไปเลยไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ มันเกรียนคีย์บอร์ดแห่งพวกใน YouTube นี่เพราะว่ามันหาว่าจังสันจังซี่ บล็อกมันโลด นี่เห็นไหมครับมันออกมา789คือเลขที่มันไหลที่ผมให้ดูเมื่อกี้แล้วนี่คือเป็นสูตร ผมเอามาจับไขว้ ดูดิว่ารอบนี้มันจะออกสักตัวไหมในนี้อ่ะลองแคปไว้ดู ลองแคปไว้ดูครับแล้วผมบอกเลยว่างวดนี้ ที่ผมคาดการไว้ที่มันจะมา จะมี2ตัวนี้เพราะว่า39มันออกไปแล้วเราก็ตัดออกไป แล้วก็จะมี3แถวนี้เพราะผมให้เด่น5ถูกไหมครับเด่น5กับ3แต่ถ้ามันมา9เห็นไหมครับมันจะมีเห็นไหมถ้ามันมา9ล่ะ มันก็จะมี97 98 99อย่าลืมนะหลวงปู่ศิลาบอกเลขมา9779อายุท่านเอง เห็นไหมครับมันจะมีแค่นี้ แล้วงวดนี้ผมให้มันเด่น5ถ้า5มาตัวแรกนะผมวางไว้ให้ก็คือ53ครับเป็นคู่เด่นแล้วเลขนี้เด่นมากๆไม่รู้ว่ามันไปตรงสำนักไหนไหม5335ไม่รู้ว่าเป็นเลขดังไปตรงกับ คนดังจับเลขหรือเปล่าอะไรผมก็ไม่รู้เพราะผมไม่ได้ติดตาม5335และตัวที่2ที่ผมคิดว่าน่าจะมาก็คือ57ตัวที่3จะมาก็คือ58ครับเพราะว่า ไหล789เอาจับคู่กันเลยส่วนตัวสุดท้ายเป็นเลขดังเป็นเลขที่ดังทุกงวดครับงวดที่แล้วก็มาแต่ว่า แยกกันก็คือเลข59จะมางวดนี้ไหมครับ ส่วนถ้า3มางวดนี้ เลขที่จะมาจะ ที่ผมคาดการจะมี37แล้วก็38เพราะว่า39ออกไปแล้ว37กับ38แต่งวดนี้มันเด่นสุดมันเด่น5อ่ะพร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วครับแม่แม่พิมพ์1ให้ผม แล้วกดขอบพิมพ์1ครับแล้วกดหัวใจมาคนละ1ตัวแล้วผมก็จะปล่อยแล้ว ผมบ่พูดออกเลยว่าหวยมันสองตัวใดแต่ว่าเป็นแนวทางซื่อๆผมบ่ใช่พิจารณญาณในการรับชมเอานะครับชอบตามไม่ชอบปล่อยผ่านผมบ่พูดหรอกครับแต่ว่างวดนี้ผมก็มั่นใจคือเก่าผมก็มั่นใจนะครับเพราะว่างวดที่แล้วผมบอกแล้วว่าหวยสัญจรมันเล่นยากผมก็เสียดายอยู่เลยเพราะว่ารอบที่แล้ว เลขสายด่วนผมหา2นะมันบ่ออกมันดันออก42 42นะมันเป็นเลขดังนำแล้ว93ผมก็บ่มัก ผมให้ถ้าจำได้นะสายด่วนรอบที่แล้วนะผมเสียดายเองสายด่วนรอบที่แล้วผมสั่งอัด53ให้ระวัง53แล้วก็59ปรากฏว่ามันแยกกันหมดเลย แล้วมันก็ออกตัวเก้างวดที่เราจับเลขปิงปองขอปูได้3โตถือว่าทะเบียนรถ ป้ายแดง6716ครับ เดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง มันแยกหมดเลยครับรอบที่แล้วสายดงสายด่วนนะมันแยกหมดเลย มันแยกหมดเลยครับ แล้วเสียดายครับสายด่วนเราให้รอบที่แล้วเราให้573แต่มันออก593เห็นไหมครับนี่ มันออก593เราให้573มันก็แยกเราให้52มันออก42ผมละเสียใจวันรอบนี้ครับเลขออกวันอาทิตย์พรุ่งนี้รอดูลาวพัฒนาเด้อว่ามันสอกโตใดมันสิมีมาโตนึงแท้ๆ แล้วมันจะมีเลขที่มัน <coughs> ให้เบิ้งอันนี้ เดี๋ยวเขียนทะเบียนรถให้หลายๆคนบอกว่าทะเบียนรถอย่าง ไม่แน่นะทะเบียนรถป้ายแดงอาจสิออกก็ได้เพราะว่ามีไผฮู้ว่ามันสิออกตัวใดผมก็บ่ฮู้คือกัน
ไม่หนูจับหนูจะ
เอาหมวกไปทางไหนเอาหมวกมาเอา
ใส่
ทะเบียนรถครับ ทะเบียนรถเลข66716เมื่อวานนี้เราตามลาวก็ยังไม่มาแล้ว
พัดลมบ่ฮอด
เอาไปตัดเล่นเอาได้มันก็ได้ไม่กี่ตัวเพราะว่าเลขมันก็มี3ตัว ให้หลายเลยหัวใจขอบคุณแม่ ขอบคุณครับอันนี้นะ
สีฟ้ามันสวยมากเลย
มันดึงมา
6716งวดนี้
สีฟ้า
รัฐบาลครับ
ฟ้ามาก
ฟัน5มีตัวเหนือความคาดหมายก็คือตัวนี้ครับเตรียมตัวแคป <coughs> 3โตผมบ่ฮู้ว่าเขาสิอันบอนเด้อคันได้ไปมื้อนี้ไปซื้อเลย3โตผมบ่ฮู้ว่ามันสิออกบ่ออก อันนี้ผมให้เป็นแนวทางซื่อๆบ่ฮู้ดอกว่ามันสิออกตัวใดถ้ามักก็ซื้อถ้าบ่มักก็ตาม ผมยาวแล้วเด้อ <laughs> มื้อนี้ไปตัดแล้วเขาบ่ตัดไหมบ่ฮู้คือกันอ่ะ แคปครับ งวดนี้ขนมไทยนะครับกับปกใหม่เด่น5กับ3อย่าลืมเล่นคู่เด่น5 3งวดนี้มัก5ครับ57 58 59 37เม็ดเดียวงวดนี้157ครับ15 17 57งวดนี้3ตัวให้157 357 583ที่เราเคยแตก3ตัว งวดนี้ผมชอบมากเลยก็คือ51ใครชอบเหมือนผมไหมมากคือกันบ่5115กับ38ผมมักแห่งแล้วผมเทใจไปที่5เห็นไหมครับ57 58 59 51แล้วก็53แต่มักแห่งคือ51เห็นไหมครับ51นี่คือชอบมากๆเพราะงวดนี้ไม่แน่เลขอาจจะมี1ไม่แน่ครับถ้า1มานะขอให้มา51ครับ ผมชอบมากเลยงวดนี้เอาแคปอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวผมสิไปแล้ว ตอนนี้ สามทุ่มสิบ อ่ะแคปครับ51ครับงวดนี้ฟัน5อาจจะไม่เหมือนคนอื่นนะครับลองเอาไปเทียบกับสำนักอื่นดูว่าเขาให้เด่นตัวไหนมากตัวไหนก็ตามตัวนั้นสีมงคลนะครับจะเป็นสีเขียวแล้วก็สีอ่อนแล้วก็เอ้ยไม่สีอ่อน
ถ่ายรูป สมมติ3 4เอา ดู
สีมงคลสิเป็นสีเขียวแล้วก็สีเขียวอ่อนแล้วก็สีดำ โอเคนะครับพรุ่งนี้เรามาเจอกันสำหรับแนวทางลาวพัฒนาเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้า ดูก่อนนะว่าจะไป แจกของหรือเปล่าถ้าแจกของเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับ แล้วก็ขอบคุณแม่ๆพี่ๆ ที่ร่วมบุญมา ช่วยทำนุบำรุงลานปู่นะครับลานปู่นิลการ ก็ขอให้ได้กลับไปหลายๆได้กลับไปเยอะๆวันนี้มั่นใจอยู่ครับมั่นใจอยู่ว่า มันเด่น5ครับเพราะว่า2 0นี้มันชนกันที่5แต่ว่า ผมบ่ฮู้ว่ามันสิมาหาตัวใด คิดว่าน่าจะมี5ครับแต่หลายสำนักผมบ่ฮู้ว่าเขาให้ตัวใดอันนี้ผมบ่ฮู้ เขาฟันตัวใดบ่ฮู้แต่ว่าเด่น5รอง3งวดนี้มันเด่น5รอง3ถ้า3ก็ที่ผมมักก็มี38แล้วก็3 37แต่ว่าถ้าเป็นเลขดังก็จะเป็นเลขอายุของอายุพุ่มพวงก็จะเป็น31แล้วก็32อายุ31ย่าง32ถ้ามากก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้แต่ว่า31นะผมว่ามันน่าบ่ออกหรอกเพราะว่ามันบ่เคยออกมันเป็นเลขบ่เป็นมงมันเป็นเลขบ่เป็นมงคลแต่คาสิออกนั่นออก32โอเคไปแล้วขอให้โชคดีเด้อสวัสดีครับ